ไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟส่วนทางไดมอนด์ฟู้ดไฟเชฟสปอร์ตคลับค่ะ วันนี้มีหมายเลขหนึ่งวิรัญยุพาอินจันทร์ค่ะ
สี่
หมายเลขแปดแก้วกัลยากุมลทลา แรกพอได้ สามเมตร สวนมาแม่เหนียวค่ะโคราช สศิภาเอ่อเขาให้กับพัชรพรธนชาสวนมาลูกนี้ โอ้โหฉลับบล็อกก็ลงค่ะ อยู่ สิบแปด สิบเก้า โอ้ยังเป็นคะแนนค่ะจังหวะลูกของทางสศิภาพรแปดสิบเสิร์ฟของชิตพร สวยค่ะบอลแรก วิรัญยุพา อยู่สองคะแนนค่ะไดมอนด์ฟู้ดแปดต่อหกบอลแรกไม่ดี ไถมาลูกนี้ ออกมาขึ้นตีค่ะ กสุดาเสิร์ฟ แรกได้ค่ะลูกนี้แกก็ยาไหลมาไม่มีปัญหาค่ะ บอลเสิร์ฟของไมลีน บอลแรกได้แก้วกัลยาหยอดมาโอ้ลงตรงกลางพอดีค่ะลูกนี้ มาแล้วชนะไปค่ะในเซตที่สามนะคะสำหรับทางไดมอนด์ฟู้ดค่ะมาโอ้ เสิร์ฟมาอย่างได้ค่ะ โอ้แล้วสศิภาพรเข้ามาตีสวยค่ะ เจ็ดเท่ากันนะคะธนชาจากแดนหลังเป็นคะแนนค่ะลูกนี้ นำอยู่ค่ะไดมอนด์ฟู้ด ตีมารองได้ค่ะไดมอนด์ฟู้ดสศิภาพรอาจลูกนี้ฉีกลงไปค่ะธนชา บอลเสิร์ฟของแก้วกัลยาค่ะ บอลแรกห่างไปหน่อยพัชรพรวางลึกมาเก็บได้ค่ะไดมอนด์ฟู้ด ให้ออดูมาสู้ลูกนี้ติดบล็อก ยังอยู่ที่ไดมอนด์ฟู้ด ออดูมาอีกที เก็บได้ค่ะไมลิน พัชรพรวางลึกมาก่อน ไดมอนด์ฟู้ดให้ออนุมาหยอดลูกนี้ ยังทันค่ะโคราช โอกาสอีกครั้งของไดมอนด์ฟู้ดมาที่ธนชาโอ้แล้วไม่ไหวแล้วค่ะ